กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม SOMSRANG Life Story ขอนำท่านผู้ชมนะครับ มาชมการทำพาร์ทิชั่นกั้นโต๊ะนั่งเล่น กลางแจ้งนะครับผม เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ตอนนี้นะครับผมโอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาชมวิธีการทำกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราก็ทำการตัดไม้นะครับ ขนาดหนึ่งคูณสองนิ้ว แล้วก็เซาะร่องด้วยเลื่อยวงเดือนนะครับ ประมาณสักเข้าไปประมาณสักสองเซนนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ทำการ รีดนะครับ ด้วยซิลิโคนใส รีดอัดร่องด้วยซิลิโคนใสนะครับ ซึ่ง ใบเลื่อยวงเดือนนะครับ ก็ขนาด ความหนาของใบเลื่อยวงเดือนเนี่ยก็จะประมาณสองมิลลิเมตรนะครับ ก็เท่ากับว่าพอดีกับ ความหนาของแผ่น นะครับแล้วเราแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ ทำการนะครับเสียบแผ่นลงไป นะครับผม พาร์ทิชันที่เราทำนะครับ ก็จะเป็นพาร์ทิชันเดี่ยว นะครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะเสียบลงไปนะครับ นี่นะครับ เสียบลงไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการรีด รีดเก็บด้านบนนะครับผม นี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะตั้งแบบนี้นะครับนี่แผ่นใสแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดาม ดามล่างนะครับ เพื่อกันโยก นะครับผม นี่นะครับผมเราจะทำการดามด้านข้างนะครับ เพื่อกันลมนะครับ อันดับแรกนะครับ แกะมาก่อน นะครับผมเส้นดามนะครับ ใช้ห้ามิลนะครับ ซอยสิบ สิบมิลนะครับ หนาห้ามิลนะครับ ซอยกว้างสิบมิลนะครับ เพื่อที่จะกันโยกกันลมกันโชกนะครับ หรือบางท่านอาจจะมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็สามารถใช้ เป็น แผ่นหนาไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาดามนะครับผม แต่ถ้าบางท่านไม่มีแผ่นหนานะครับ งบน้อยใช้แผ่นบาง แล้วก็ เอาแผ่นหนาเนี่ยมาช่วยดามนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมอย่าไปซีเรียส นี่นะครับ ประกบด้านข้างแบบนี้นะครับผม แล้วก็ใช้นะครับกิ๊บนะครับผม หนีบไว้ ครับนะครับหนีบไว้ ลักษณะหน้าตานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวตัวที่ดามเนี่ยนะครับเราก็จะใส่เยื้องๆนะครับ ด้านนี้ เยื้องๆกันนะครับผมเยื้องกันคนละฝั่งนะครับสลับสลับกันนะครับผมแล้วก็ด้านด้านล่างนะครับเราก็ใช้ตัวนี้หนีบนะ นี่นะครับ ตัวในส่วนของโต๊ะนะครับจะเป็นโต๊ะไม้นะครับผมแล้วก็ใช้ตัวนี้เนี่ยไปวางนะครับแล้วก็จะใช้ปืนลมเนี่ยยิงเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นพาร์ติชันนะครับแล้วก็ หยอดกาวนะครับ เวลาหยอดไปนะครับน้ำยามันก็จะวิ่งตามรอยเชื่อมรอยต่อของมันเองนะครับผม เราก็แค่เฝ้าดูสังเกตนะครับ ว่าน้ำยามันไปทั่วถึงไหมนะครับผม ก็ การที่ทำแบบนี้นะครับก็จะประหยัดกว่า แผ่นใหญ่นะครับผมถ้าเป็นแผ่น แผ่นใหญ่ผืนเดียวเนี่ยก็อาจจะใช้งบประมาณที่เยอะ นะครับผมแต่ถ้า จะประหยัดงบนะครับผมวิธีการเดียวที่สามารถที่จะทำได้ก็คือ ใช้แผ่นสองมิลนะครับผมตัวนี้จะสองมิลนะครับ สองมิลนะครับผมแล้วก็ดามด้วยตัว ห้ามิลนะครับ นะ ซอยเล็กๆนะครับดาม นะ อ่าแล้วก็เอาเส้นห้ามิลนะครับดามนะครับมันก็จะอยู่ตัวนะครับแล้วก็ทรงตัวได้ได้ดีนะครับผมนะ วิธีการนี้ก็จะสามารถที่จะลดต้นทุนได้นะครับนะเพื่อที่จะให้งานออกมาสวยแล้วก็ดูดีนะครับในงบประมาณที่ ลดลงนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้พาร์ติชันของเรานะครับทั้งหมด แปดอันนะครับผมก็ พร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปทำการติดตั้งหน้างานกันนะครับผมไป โอเคนะครับผมก็ถึงเวลาที่เราต้องมาทำการติดตั้งกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ครับช่างแต้มนะครับกำลังทำการทำเช็ดทำความสะอาดอยู่นะครับเนื่องจากว่า ออกมาด้านนอกนะครับเราเจอสภาพอากาศ ฝนกำลังพรำพอดีเลยนะครับผม โอเคนะครับพอเราวางได้ในตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะครับผม เราก็ทำการนะครับยิง นะครับแม็กลมนะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นแม็กลมนะครับทำไมต้องไม่ใช้สกรูนะครับสกรูใช้ได้นะครับแต่ว่า ไม้ ท็อปท็อปไม้ของเรานะครับด้านล่างมันก็จะเป็น รูใหญ่นะครับเราก็เลย ตัดสินใจใช้ แม็กลมนะครับซึ่งเป็นรูเล็กนะครับมันก็จะโป๊เก็บง่ายนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ทำการรีดนะครับผมซิลิโคนอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงหน้างานนะครับ นะเพื่อป้องกันน้ำเนี่ยมันซึมเข้าไปใน ร่องไม้นะครับ อพอมันซึมเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวไม้เราอาจจะเสียหายได้นะครับผมแล้วก็รีดซิลิโคนปิดไว้นะครับตามร่อง รอยต่อต่างๆนะครับผมเพราะว่างานตรงนี้เนี่ยมันเป็นงานกลางแจ้งนะครับผม เพราะว่าเขาต้องเจอทั้งฝนทั้งอากาศ ร้อนนะครับต้องเจอทั้งฝนทั้งแดดเอาง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับผม ก็ วัสดุที่เราใช้นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะ ตอบสนองนะครับ ส่วนบางท่านนะครับอาจจะใช้เป็น เหล็กก็ได้นะครับผมเหล็กกล่องขนาด หก อ่าสี่หุนนะครับสี่หุนคูณสี่หุนเหล็กกล่องสี่หุนคูณสี่หุนแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ แต่ว่าตรงนี้นะครับก็อาจจะเหมาะกับงานใต้ร่มนะครับกลางแจ้งใต้ร่มนะครับก็อาจจะไม่ได้โดนฝนโดน แดดโดยตรงนะครับเนี่ยนะครับปัญหาก็คือมันจะเป็น อ่าร่องที่ให้น้ำฝนเข้าไปนะครับแล้วมันก็จะเป็นสนิมแบบนี้นะครับผม เนี่ยนะครับแบบนี้ก็ดูแข็งแรงดีเหมือนกันนะครับผมก็เผื่อเป็นทางเลือกนะครับเผื่อ ท่านที่สนใจนะครับอาจจะนำแนวทางนี้ไปใช้ได้นะครับผมเนี่ยแต่ว่าถ้าใช้เป็นเหล็กนะครับก็จะมีข้อเสียนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ